เรามีข้อมูลที่คอลัมน์ BCD เป็นแบบนี้ ต้องการหาค่าของ XYA รายการสุดท้ายที่ไม่ติดลบ เราทำแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้เราถามว่าเจ้า G2 เนี่ยมันเท่ากับข้อมูลชุดนี้หรือไม่นะครับ ถ้ามันเท่ากันมันก็เป็นจริงหรือว่าเป็น true นั่นเองนะ ตรงนี้ใช้วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไปช่วยนำไปหารกับข้อมูลของ D2 ถึง D14 ที่มากกว่า 0 ถ้ามันเป็นจริงมันก็ผลลัพธ์ก็เป็นเลข1นะครับ แต่ถ้ามันไม่จริงเนี่ย มันก็เป็น 0 หรือค่า error นั่นเอง ตรงนี้ใช้เลข 1 เป็นตัวตั้ง หารด้วยข้อมูลชุดนี้ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นแบบนี้เฉพาะค่าของ x เท่านั้นนะครับ จากนั้นใช้ lookup ไปช่วยนะครับ lookup ด้วยตัวเลขที่มากกว่าเลข 1 เช่นเลข 2 คอมมาไปด้านหลังคอมมาให้ไปแสดงค่าที่ C2 ถึง C14 นั่นเองนะครับ ก่อนจะ Copy ลงไปก็ต้องไปล็อกเซลล์ไว้ก่อนนะ ตรงนี้ล็อก G ไว้นะครับ เนื่องจากว่าเราจะ Copy ไปทางขวา B2 ถึง B14 ตรงนี้เป็นพื้นที่อ้างอิงล็อกไว้ D2 ถึง D14 เป็นพื้นที่อ้างอิงล็อกไว้ C2 ถึง C14 เราล็อกเฉพาะแถวนะ คอลัมน์ C เราไม่ล็อกนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเรา Copy ไปทางขวา มันจะอ้างอิงไปที่คอลัมน์ D นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ Copy ลงไป สูตรที่ตำแหน่ง H2 นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะ